สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพึ่งอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษ สำหรับคนที่เปลี่ยน เขาเรียกอะไร ปรับตั้งค่าภาษาต่างดาว ให้เป็นภาษาไทย แล้วยังมีอาการ ยังเป็นภาษาต่างดาวอยู่ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็ประมาณว่า ติดตั้งเกมสักเกมหนึ่ง แล้วตัวเกมเนี้ย มันเป็นภาษา ไทย แล้วติดตั้งลงไปเป็นภาษาต่างดาว ก่อนอื่นเลยคงต้องให้เพื่อนๆกลับเข้าไปดูก่อนว่าเราปรับตั้งค่า แล้วหรือยัง เข้าไปที่ปุ่ม Start คลิกขวา Control Panel แล้วก็ Region แล้วก็ Admin แล้วก็ให้มาดู Dialog ส่วนข้างล่างนี้ ดูว่าเครื่องเพื่อนๆ ตั้งไว้เป็นภาษาไทยแล้วหรือยัง สำหรับคนที่ยังมีปัญหาว่า ตั้งเป็นภาษาไทยแล้ว แต่ทำไมเข้าไปในเกมแล้วยังเป็นภาษาต่างดาวอยู่ วิธีง่ายๆเลย ก็คือลบออก ลบตัวเกม ออก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ติดตั้งไปเนี่ย ลบออก แล้วติดตั้งใหม่ แค่นี้ ก็จะได้เป็นภาษาไทย แล้ว หรืออย่างเช่น คาราโอเกะที่เป็นภาษาไทย มีโปรแกรมคาราโอเกะ บางโปรแกรมที่ มีปัญหากันบ่อยๆ ก็แค่ ดูการตั้งค่าของเราว่าของเราตั้งเป็นภาษาไทยแล้วหรือยัง ถ้าตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ทำการถอด โปรแกรมที่บอกว่ามันเป็นภาษาต่างด้าวแก้ยังไงก็ไม่หายเนี่ย ถอดออก แล้วก็ดูให้ชัวร์ว่าการตั้งค่าของเรามันเป็นภาษาไทยแล้ว แล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนั้นๆใหม่ แค่นี้ก็หายแล้ว เนาะ พอเพิ่งเคยอยู่รอบหนึ่ง ลง Windows ใหม่ไปแล้ว และลืม ปรับการตั้งค่า โดยที่ลงโปรแกรมไปแล้ว แล้วมาปรับการตั้งค่า เปลี่ยนภาษาต่างดาวให้เป็นภาษาไทยเนี่ย พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว รีสตาร์ทเครื่องแล้ว แต่ไงเครื่อง หรือโปรแกรมนั้นๆ ที่เราติดตั้งไปมันไม่ยอมอ่านภาษาไทยสักที ก็เลย ถอดโปรแกรมนั้นออก แล้วก็นั่งสงสัยอยู่สักพักหนึ่ง ก็เลยลองติดตั้งใหม่ กลายเป็นว่า เคล็ดลับมันมีอยู่แค่นี้เอง นั่นก็คือ ตั้งภาษาให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงจะทำการติดตั้งภาษา เอ้ย ติดตั้งโปรแกรมเข้าไปใหม่ เท่านั้นเอง คลิปนี้คงสั้นๆ คลิปนี้แค่นี้ สวัสดีค่ะ